อืม
New Isuzu D-Max Highlander The One and Only ขับสนุกกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Revtronic
โอ้ยังบ่สุก
มั่นใจกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ที่เหนือกว่า ขับสบายกับพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมกล้อง
เออ มายัง
360 องศา New Isuzu D-Max Highlander The One and Only คลิก
อุ้ยอยากกินหมูแม็กกี้ปักด้วยแม็กกี้ฝาเขียวแม็กกี้มาค่ะ หอม เข้มข้นเข้าเนื้อ อันนี้ให้พี่ อันนี้ให้แม่ อันนี้ของผม
ปีใหม่นี่หงอยเหงาคนน้อยไม่เหมือน
แม็กกี้ฝา
เออ
ปีที่แล้ว
เขียว หมักเข้มเข้าเนื้อ
น้อย เลขก็บ่ออก
หึ
เลขออกบ่ เลข
เอามาเลยมา
บ่ออกเนาะเลขบ่ออก
เอาที่สองสิ
เลขบ่ออกบ่ได้เงินกินปีใหม่
ขอเสียงคนว่าท่านมีผัวนะ
กับบรรยากาศเข้าลาว มีลาวเนี่ยมีอยู่ แต่เข้าลาวแท้
ไปยักดอกกัน กระทบยักดอกกันฟันเดิบกระทบมาเลิก
ทน อีรถอายกล้องเนอะ เนาะ อายกล้องอายกล้องว่า เออ ลิงหูดูบแล้วไปแล้วไปแล้ว อายคน ไปสงสัย เออ บ่ยอมแพ้เด้อ
<laughs>
ดึกคือกันล่ะวะ อยู่เสียงอยู่ใกล้ๆเด้โอ้ฟังทางนู้น
ขามเรียน
ฟังข้ามทางรถไฟ
วันเขาก่อนเขาอยู่บ้านใจเจ้าคงเปลี่ยนเขาเรื่องมากายไฟติดบ่เหลือแม้จนเรื่องกับของเสือทั้งเขาเอาแต่นั่งจนสุขอย่ามีห้อยเปื้อนเพื่อนของอายก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นเรื่องก็ยังมีบทเปื้อนขอให้ติดต่อถึงข้างนอกนักนอกบันไดถึงข้างนอกนักนอกบันไดแต่หัวใจยังกินยังกี่พบกี่บ่าว
อืมอร่อย
ได้แต่งสา ไอ้คนไทย
อืม
ขอเสียงสาวบุรีรัมย์หน่อยแล้ว โอ้หลายหลายเติบ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เข้าบ้านมาแล้วเข้าบ้าน